ครับ ก็ มะม่วง รายต่อไปที่เราจะมาชำแหละให้ทราบก็คือ พูดเพราะดีกว่า จะมาชิมให้ดูก็เป็นมะ มะม่วงครับ จากเขมรฮะ ชื่อเขมรก็ ถ้าจำไม่ผิดก็สะวายละเมียด แล้วก็ คนไทยอาจจะเรียกว่าแก้วเขมรตอนหลังก็คือ แก้วขมิ้น พูดถึงพันธุ์นี้ก็ ทางเขมรปลูกเยอะนะครับ เพื่อที่จะ ส่งออกก็คือทางส่งออกไปทางเกาหลีนะที่ที่ผมจำไม่ผิดนะคือเกาหลีใต้มา ใช้พื้นที่ของเขมรเนี่ยในการปลูกพันธุ์นี้ แล้วก็ ทำการ อบฆ่าเชื้อฆ่าแมลงต่างๆนะครับพวกแมลงวันทองเนี่ยแล้วก็ส่งเข้าไปส่งกลับเข้าไปใน ในเกาหลีเอง ข้อดีของมะม่วงแก้วขมิ้นก็คือเนื้อสีเหลือง แล้วก็ ปริมาณเนื้อที่เยอะ เมล็ดลีบนะครับ ทำให้ ได้เปรียบ มะม่วงพันธุ์อื่นเป็นเป็นคือถูกคัดเอาไว้เพื่อที่จะส่งออกของเขานะครับของ ของเกาหลีเท่าท่านเท่าที่อาจารย์เคยเคยเล่าให้ฟัง เพราะว่า เนื้อเยอะเมล็ดลีบ รสชาติโอเคเลยคือ กินดิบก็โอเค กินสุกก็ใช้ได้ คือมันถ้าเทียบกับของไทยก็ประมาณน่าจะเป็นโชคอนันต์นะครับ แต่ว่า ด้วยขนาดของลูกที่ใหญ่ก็เลยอาจจะได้เปรียบโชคอนันต์หน่อย แต่โชคอนันต์ของเราดีกว่าคือโชคอนันต์ของเราเป็นทวายคือออกลูก สามารถติดดอกได้ทั้งปีฮะแต่ของเขานี่คือผมไม่ทราบนะพอมาปลูกบ้านเราอาจจะ เหมือนกับมะม่วงทั่วไปก็คือติดตามฤดู แต่ด้วยว่าช่วงนี้ก็เหมือนติด ในฤดูมะม่วงของเราก็คือติดติดพร้อมเพื่อนนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่ม ขั้วเริ่มเหลืองครับเข้าสีก็ ใกล้แล้วหามแล้ว ก็เมื่อกี้ลองชิมแอบชิมไปลูกแล้วก็อืมโอเคครับ ก็เหมือนกับที่ รถขายผลไม้เอามาออกขายครับ เหลือง แต่อันนั้นอาจจะใส่สีหน่อยเพื่อความน่ากิน แต่ถ้าเกิดว่าสีธรรมชาติจริงๆก็น่ากินนะมันเหลืองอยู่แล้ว น้ำลายแตก ขออนุญาตชิมก่อน อืม เปรี้ยวอมหวาน ถ้าให้ห่างกว่านี้ก็อาจจะหวานนำนะครับ แต่ว่า คือหวานแล้วก็ติดเปรี้ยวก็โอเค รสชาติก็ถูกปากคนไทย คนใส่คนไทยเสียอยู่อย่าง ถ้าจะกินผลไม้อะ ชอบจิ้มพริกเกลือ อาจารย์ท่านบอกว่าพริกเกลือเนี่ยคือ ตัวทำลายตัวบ่อนทำลายผลไม้ไทย <laughs> เพราะว่า เราจะไม่ได้ชิมลิ้มรสชาติของผลไม้แล้ว เราไปกินไปลิ้มไปไปไปได้รสของ พริกเกลือ แถมตอนนี้พัฒนาขึ้นนะ ใส่ผงชูรส แล้วก็พวกผงปรุงรสต่างๆ อย่างขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ คนอ รสดีอะไรเงี้ย พวกนี้เอามาใส่ ทำให้ คือเราไม่ได้รสชาติของผลไม้ ของตัวมันโดยตรง อย่างฝรั่งเงี้ย <laughs> เอามาจิ้มที่เกลือมะม่วง แต่ก็ ดีครับทำให้ สามารถบริโภคได้มากขึ้นสำหรับคุณผู้หญิงนะ เอาเข้ามาเข้าเรื่องของแก้วขมิ้น ถ้าจะปลูกติดบ้านก็แนะนำนะเพราะว่ามัน มันโดยโดยมันอยู่ลักษณะว่ากลางๆจะสุกก็ได้จะดิบก็โอเคจะมายำหรือว่าอะไรเงี้ยได้ พอกับช่วงนั้นนะถ้าใครบอกว่าเฮ้ยจะปลูกมะม่วงอะไรดีผมก็เลยบอกว่าชอบแบบไหน เฮ้ยเอาเอาทั้งสุกทั้งดิบเลย เอาโชคอนันต์ไป ถ้าจะกินสุกหรือจะกินดิบก็ผมพยายามพยายามมาดูให้ทาง ให้ดูว่าเจ้าตัวอยากได้ได้ได้ทานมะม่วงอะไรแต่ส่วนมากคือเอาสองอย่างก็โชคอนันต์แล้วกัน ส่วนอีกตัวที่แนะนำก็เนี่ยครับแก้วขมิ้น อร่อย แต่ยังไม่ที่สุดครับ กลางๆ แก้ขัดได้ โอเคอยู่ เพราะยา อันนี้ออกเปรี้ยวหน่อยแล้วก็มีหวาน ขออนุญาตเคี้ยวดังครับ คือ ผมจะไม่ค่อยชอบของเปรี้ยว แต่นี่เปรี้ยวหวานก็พอไหวแต่ลูกเมื่อกี้อร่อยกว่านะอาจจะห่างกว่านี้ ก็มีอีกตัวนึงที่ที่แนะนำนะคือให้ปลูกมันในบริเวณบ้านหรือว่า ปลูกเพื่อจำหน่ายเพราะว่ามันได้ได้ทั้งดิบทั้งสุกไง ถ้าดิบก็น้ำปลาหวาน หรือพริกเกลือ สุกก็ ทานได้อาจจะแต่ผมไม่เคยลองทานกับข้าวเหนียวมะม่วงนะเพราะว่าผมไม่ชอบทานข้าวเหนียวมะม่วง ผมชอบทานมะม่วงคือมะม่วงเลยแล้วก็ขนุนก็ขนุน ส้มโอส้มโอเลยเงี้ยบางคนเอาส้มโอมายำก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่า ผมชอบลิ้มรสของผลไม้ ของตัวมันตรงๆอ่ะ ไม่ชอบจะจิ้มอะไรหรอก เพราะว่าอยากจะลิ้มรสผลไม้เพราะของเราอร่อยอย่างนี้ผลไม้เราอร่อยมากแต่ว่ามันติดตรงที่ว่า ถ้าเราการมีการส่งเสริมแบบเมื่อก่อน คือส่งออกอะไรเงี้ยจะทำให้ เกษตรกรเนี่ยมีกำลังที่จะ ผลิตผลไม้ดีๆออกอย่าง ส้มโอทับทิมสยามอย่างเงี้ย ส่งออก ก็ดีครับแต่ว่าช่วงหลังๆซึ่งมันจะ drop ลง แล้ว ค่าปุ๋ยค่ายาก็ขยับตัวสูงขึ้น ทำให้เกษตรกรบางรายเริ่มหมดแรงไม่เป็นไรครับค่อยๆเดินกันไป กินเองปลูกเองครับนักเลงพอ วันนี้คงไม่คุยกันมากครับแก้วขมิ้นเพราะว่าหลายๆท่านก็ กลัวทั่วประเทศแล้วล่ะคงจะได้ลิ้มชิมรสนะ โอเคอยู่ เดี๋ยว รอตัวถัดไป ตัวเด็ดตัวเด็ด เท่านี้ก่อนครับโชคดีครับ